สวัสดีค่ะ ชื่อชนาการนวลศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเติ้ล เพื่อนๆเรียกว่าเติ้ลค่ะ อ่าทำงานที่นี่มา สิบเอ็ด ปีค่ะ อ่าตำแหน่งเป็นบัสมอนิเตอร์หรือเจ้าหน้าที่ประจำรถโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อมนตรีสุทธินะครับชื่อเล่นชื่อหนุ่ยครับผม ทำงานในตำแหน่งกัปตันปีนี้เข้าสู่ปีที่หกแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออนัญญา มูหมัดตาเฮดค่ะ หรือน้องๆที่นี่เรียกกันว่าพี่บีค่ะ อ่า ทำงานตำแหน่งบัสมอนิเตอร์นะคะ ค่ะ อ่า อยู่มาที่ทำงานนี้ก็ประมาณ สิบ ปีแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อประพันธ์สุวรรณรัตน์นะครับ ชื่อเล่นก็ที่เพื่อนๆเรียกกันก็คือ พี่ประพันธ์หรือพี่พันธ์นะครับ อยู่ตำแหน่งกัปตันทำงานมา สิบเจ็ด ปี
วันแรกเปิดเทอมเจอน้องนักเรียนใหม่ เค ศูนย์ ค่ะ ซึ่งไม่ยอมขึ้นรถ ขึ้นแล้วก็ไม่ยอมนั่ง ไม่ยอมให้เราคาดเบลต์ และที่สำคัญทั้งหยิกทั้งตีทั้งถีบพี่บัสมอนิเตอร์โดนเละเลยค่ะวันนั้น แล้ววันนั้นก็ไม่สามารถที่จะ พาน้องไปโรงเรียนได้ ก็เลยโทร ปรึกษา Medocare บอก Medocare ว่าเอ่อน้องไม่ยอมขึ้นรถนะ คุณแม่ต้องไปส่งเอง
ส่วนมากที่เจอเคสที่ยากที่สุดในการทำงานในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็จะเป็นเคสที่ น้องนักเรียนย้ายบ้านมาอยู่ในคอร์ดใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างแคบ วิ่งรถได้ สวนกันเลนเดียว ก็คือเราต้องใช้ความระมัดระวังระวังในการขับรถยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปส่งน้องให้ถึงที่จุดหมายได้ปลอดภัย
แล้วก็วันแรกผ่านไป พอวันที่สองปุ๊บ ก็มานั่งคิดว่า จะทำยังไงดีนะให้น้องยอมขึ้นรถ ไม่ร้อง ไม่โวยวาย ก็แบบยิ้มชวนน้องคุยเข้าไปอุ้มไปกอดอะไรอย่างเงี้ย คืออุ้มน้องขึ้นรถนะคะ เราก็เออน้องก็ยอมยอมขึ้นรถ เราก็ชวนคุยชวนเล่นไม่ให้น้องร้อง เพื่อที่แบบอยากจะไปโรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นน้องก็แบบวิ่งเข้าหาเราเลยค่ะ แบบไม่งอแงไม่อะไรยอมไปโรงเรียนดีๆบ๊ายบายคุณแม่ตอนขึ้นรถเสร็จเลย
อุปสรรคในการทำงานที่พบบ่อยๆก็คือสภาพการจราจร และ การรับลูกค้าหรือนักเรียนหรือคุณครูทำให้เราติดขัดก็คือว่ากลัวจะรับไม่ทันนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็บางทีเรารับ งานมาเราก็กังวลว่าเราจะตื่นไม่ทันมั่งกลัวไปรับลูกค้าไม่ได้ ไม่ทันตามที่กำหนดเอาไว้ บางทีเราก็ไปพบลูกค้าก็ไม่สามารถติดต่อได้ก็กังวลไปหมด
ก็คือมีน้องอยู่คนหนึ่งอะค่ะ ปกติอะเราจะเจอน้องที่น้องใหม่ที่จะมาโรงเรียนเนี่ย น้องน่ะเขาจะร้องไห้ประมาณ อ่า เต็มที่ก็คือ สาม วัน สี่ วันน่ะ น้องเขาก็จะเงียบ ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องคนเนี้ย คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน เอ่อ มีปัญหาอะไร เพราะว่าน้องร้องไห้แล้วก็ดิ้นมาก คือ คือ คือดิ้นไม่อยากมาโรงเรียนเลยอะ ทีนี้เราก็มองไปในตัวเองว่า เอ๊ะ เราแบบ เอ่อ น้องเขากลัวเราหรือเปล่า ตอนแรกคิดว่า เออ ปัญหาคือเขากลัวคนแปลกหน้า หรืออะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ ทีนี้พอค่อย ๆ รับไป เอ่อ หลาย ๆ วัน หลาย ๆ วัน ทีนี้เราก็มาดูว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่คือปัญหาน้องการกลัว การกลัวคนแปลกหน้าแล้วแหละ เราก็ปรึกษากับทางทีม ทาง อ่า Metrocare ก็โทรคุยโทรอะไรกัน อย่างเงี้ย แล้วก็ทางทีมก็คุยกับทางโรงเรียนด้วยอะไรด้วยอะ ก็ร่วมกันแก้ปัญหาน่ะค่ะ ปรากฏว่า เออ น้องอะ ก็คือเหมือนกับน้องเขาจะแบบพัฒนาการช้าหน่อยหนึ่งอะค่ะ แล้วน้องเขาจะไม่พูดเลยอะค่ะ พอน้องเขาไม่พูดอะ เราก็จะสื่อสารลำบากมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็ต้องแบบ เอ่อ ใช้แบบเหมือนจิตวิทยานิดหนึ่ง คือเราต้องแบบเข้าใกล้น้องอะ แล้วก็ทำเป็นแบบว่า เออ แบบทำให้น้องอะมีความรู้สึกว่า เราอะรักเขา แล้วก็แบบจะต้องแบบ เออ ทำให้เขาไว้วางใจเราให้มากที่สุดเลยค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์อะค่ะ น้องอะเขาถึงแบบไว้วางใจเรา แล้วก็ เอ่อ พอมาผ่านมาตอนนี้ คือพอเห็นเราอะ อ่า เขาจะแบบ อ่า เข้ามาหาเราเลย แล้วก็ เอ่อ แบบรู้สึกว่า มี อ่า ผูกพันกัน อย่างเงี้ย พูดแล้วจะร้องไห้ เหมือนแบบตัวเองมี มีลูกอะ มันก็เหมือนแบบใช้ตรงเนี้ยในการที่จะ อ่า เอามาใช้ในงานได้เลยค่ะ อืม แบบแสดงถึงแบบ เอ่อ ความผูกพันอย่างหนึ่งได้เลยอะค่ะ
ส่วนมากผมจะภาคภูมิใจในเรื่องของการบริการและได้รับคำชมจากลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น งานทริปที่ออกต่างจังหวัด การขับรถบริการที่ดีส่งลูกค้าให้ถึงที่หมายได้ปลอดภัย ลูกค้าให้ความไว้วางใจเรา เราต้องขับรถให้มีความระมัดระวัง
สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดที่เคยทำงานมาก็น่าจะเป็น รู้สึกว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับส่งน้องไปโรงเรียนทั้งตอนเช้าและตอนเย็น และน้องมีความสุขแฮปปีสนุกสนานตลอดเวลาที่อยู่บนรถ อ่า สกูลบัสของเราค่ะ แล้วก็ลงไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองยิ้มแย้มและกล่าวคำขอบคุณกับเราอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า อุ๊ย เราก็ทำได้ เราก็ทำให้บริษัท อ่า น่าเชื่อถือเป็นที่ประทับใจของลูกค้าค่ะ
ความภูมิใจในการบริการที่ประทับใจคือลูกค้า feedback กลับมาก็คือว่า ขอบคุณเราจับมือเราหรือจับไหล่เราก็ได้แบบเหมือนกับเขาเอ็นดูเราว่าเราบริการดีอะไรอย่างนี้นะครับ
มีความ อ่า รู้สึกว่า อ่า ไม่ว่าจะเป็นทางหัวหน้า หรือทางข้างหลังบ้าน หรือทางโรงเรียนน่ะ เขาให้ความสำคัญกับ อ่า กับ กับ กับตัวเรามากเลย ไม่ว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเด็ก เราบอกเขาอะไรเขา เงี้ย เขาก็จะรีบเข้ามาแก้ไขกันเลยอะค่ะ เหมือนกับเรา เรา เรารวม เรา เราร่วมกันที่จะแก้ไขปัญหาของเด็กให้ดีขึ้น หรือแม้แต่ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เขาจะรับฟังเราอะ เออ แบบน่ารักมากเลยค่ะ
สิ่งดีๆ ที่บริษัทอ่ามอบให้ก็น่าจะเป็นความมั่นคงในชีวิตอ่าของเราอะค่ะของพนักงานทุกคน เพราะบริษัทมีสวัสดิการ หลายๆอย่าง และก็ยังมีให้บุตรของพนักงานด้วยค่ะ
ตั้งแต่ทำงานมาทุกอย่างสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นประกันสังคม การรักษาสุขภาพ หรือประกันชีวิต คือบริษัทจัดหาให้เราหมด คอร์สการเรียนเสริมทักษะในการขับรถ ให้มีมารยาทหรือการอบรมภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นก็มีนะครับ
สุดท้ายนะครับ อยากฝากเพื่อนๆและพี่ๆกัปตันนะครับ เราเป็นพนักงานขับรถนะครับ ก็คือเราต้อง ใช้ความระมัดระวังในการขับรถ ไม่ขับรถหวาดเสียว ไม่ขับรถเร็ว และสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้จักวางแผนเส้นทาง ศึกษาเส้นทาง ร่างกายเราต้องพร้อมเสมอ เพื่อที่เราจะส่งมอบบริการที่ดีให้กับลูกค้าทุกๆครั้งนะครับผม ครับ สวัสดีครับ
ก็ ทำ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด คิดบวกเสมอ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรแต่ละวัน ถ้าเราตั้งสติคิดบวกเสมอ เราก็จะแก้ปัญหานั้นได้ อ่า โดยราบรื่น และถ้าเกิดมีปัญหา เราก็สามารถโทรปรึกษาทีมหลังบ้านได้ ทีมหลังบ้านพร้อมที่จะ support เราตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือก่อนที่เราจะทำงานหรืออะไร เราควรจะ อ่า เตรียมร่างกายให้พร้อมหน่อยค่ะ เพราะว่าอาชีพเราเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความระมัดระวังมาก อย่างไม่ว่าจะเป็นมอนิเตอร์หรือกัปตัน อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเผลอไปหรือว่าอะไรนิดหนึ่งอะ มันก็จะทำ อ่า ให้เกิดความอันตรายต่อ ต่อ ต่อลูกค้าหรือเด็กที่เราดูแลได้ค่ะ เช้ามาเนี่ย เออ คือทำอารมณ์ให้มันแบบดีแจ่มใสหน่อย ไม่ใช่ว่าไปรับน้อง ๆ แล้ว เออ เราไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูไม่ดี ใช่ไหมคะ
การทำงานบริการเราต้องมุ่งมั่น ให้ความปลอดภัยกับ ลูกค้าเรา การบริการคือ ลูกค้าคือคนสำคัญที่สุดครับ ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็รถโรงเรียนนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนร่วมสร้างกันมานะครับ เราสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสังคม ก็อยากให้เพื่อนๆน้องๆนะครับ ทุกคน ร่วมแรงร่วมใจครับทำให้ดีที่สุดนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ความปลอดภัย ของเด็ก ของผู้ร่วมถนน สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม ให้เป็นสังคมที่ปลอดภัย ขอบคุณครับ